คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เหมาะสำหรับผู้ชมที่กำลังกินลาบต้มก้อยและซอยจุ ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ